ยินดีต้อนรับทุกท่าน ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปร่วมการเดินทางทางอากาศที่น่าตื่นตาตื่นใจ ผ่านมุมมองที่น่าทึ่งของเครื่องบินโบอิ้ง 777 ของสายการบินประจำชาติปากีสถาน Pakistan International Airlines หรือ PIA ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศ ภาพมุมต่างๆที่ถ่ายจากโดรนจะทำให้คุณรู้สึกใกล้ชิดกับความงดงาม ความแข็งแกร่งและมรดกทางการบินของเครื่องลำนี้มากกว่าที่เคย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่หลงใหลในเครื่องบิน หรือเพียงแค่ชื่นชมในความมหัศจรรย์ของวิศวกรรมแห่งท้องฟ้า วิดีโอนี้จะทำให้คุณประทับใจไม่รู้ลืม การเดินทางของเราเริ่มต้นด้วยภาพจากโดรนที่จับภาพมุมตรงจากด้านหน้าของเครื่องบิน PIA โบอิ้ง 777 ขณะบินอยู่กลางอากาศจมูกเครื่องบินชี้ตรงมาที่กล้องอย่างสง่างาม รูปทรงของลำตัวปีกที่สมดุลและเครื่องยนต์ทั้งสองข้างทำให้เห็นถึงความสมมาตรและการออกแบบที่ล้ำสมัย สีขาวและเขียวของตัวเครื่องส่องประกายใต้แสงอาทิตย์ พร้อมโลโก้ PIA ที่เด่นชัดบนลำตัวแสดงถึงความภาคภูมิใจในชาติได้อย่างชัดเจน หน้าต่างห้องนักบินสีดำให้ความรู้สึกมั่นคงและทรงพลัง เปรียบเสมือนยามผู้เงียบขรึมแห่งท้องฟ้า เมื่อกล้องเคลื่อนเข้ามาใกล้คุณจะสังเกตเห็นรายละเอียดต่างๆได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นส่วนโค้งของจมูกเครื่อง ความเงางามของตัวเครื่องแอร์และลวดลมที่พาดผ่านด้านข้างขณะบิน ปีกทั้งสองข้างโค้งขึ้นอย่างทรงพลัง สะท้อนถึงความมั่นใจและประสิทธิภาพของเครื่องบินลำนี้ นี่ไม่ใช่แค่พาหนะแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเชื่อมต่อ ความก้าวหน้าและจิตวิญญาณของการเดินทางสู่โลกกว้าง จากนั้นเราจะเปลี่ยนมุมมองไปยังภาพจากด้านบน มองลงมาจากโดรนที่ลอยอยู่เหนือเครื่องบิน เสมือนกับมองจากสายตาของพระเจ้า เครื่องบินลำนี้ล่องลอยเหนือทะเลเมฆที่ขาวนุ่ม ปีกที่ยาวโค้งงดงามสะท้อนกับแสงอาทิตย์อย่างกลมกลืน ธงชาติปากีสถานบนหางเครื่องโบกสะบัดอย่างสง่างาม ภายใต้แสงแดดที่อบอุ่นหรือแสงทองของพระอาทิตย์ยามเย็น ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบและสงบงามราวกับภาพวาด ถัดมาเป็นภาพจากด้านหลังแบบสมมาตร ซึ่งโดรนจับภาพขณะเครื่องบินกำลังมุ่งหน้าสู่ขอบฟ้า เครื่องยนต์ทั้งสองข้างทำงานอย่างเต็มที่ ทิ้งร่องรอยจางๆไว้ในอากาศปีกที่กางออกอย่างมั่นคงแสดงถึงความพร้อมในการเดินทางต่อไป หางเครื่องประดับด้วยธงชาติที่เป็นดั่งสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ จุดนี้ให้ความรู้สึกของจุดมุ่งหมาย ความเงียบสงบและการเดินทางอันมั่นคง จากภายนอกเราเข้าสู่ภายในเครื่องบินซึ่งเผยให้เห็นบรรยากาศของห้องโดยสารชั้นประหยัดของ PIA โบอิ้ง 777 ที่ดูอบอุ่นและเป็นระเบียบกล้องเคลื่อนผ่านทางเดินกลางแสดงให้เห็นแถวที่นั่งที่จัดเรียงอย่างลงตัว เบาะนั่งบุด้วยผ้าสีเรียบหรูพร้อมที่รองศีรษะที่ปักโลโก้ของ PIA ไว้อย่างละเอียดช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะถูกปิดอย่างเรียบร้อย แสงไฟในห้องโดยสารสว่างนวลตาสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและน่าอยู่ หน้าจอความบันเทิงส่วนตัวติดอยู่หลังที่นั่งแต่ละตัว ผู้โดยสารบางคนกำลังชมภาพยนตร์ บางคนอ่านหนังสือหรือพักผ่อนอย่างเงียบสงบทางเดินกว้างขวางสะอาดและเงียบสงบมีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ดังเป็นเสียงพื้นหลังเท่านั้น ภายในสะท้อนถึงความใส่ใจในรายละเอียด และความมุ่งมั่นในการให้บริการด้วยหัวใจของสายการบินประจำชาติ เรากลับออกมาสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง ด้วยภาพมุมสูงขณะที่เครื่องบินโบอิ้ง 777 โค้งตัวเบาๆท่ามกลางท้องฟ้ากว้างใหญ่แสงอาทิตย์ส่องกระทบตัวเครื่อง ทำให้เห็นความโค้งของปีกความยาวของลำตัวและรายละเอียดของโครงสร้างอย่างชัดเจน มุมมองนี้ทำให้คุณตระหนักถึงขนาดและความยิ่งใหญ่ของเครื่องบิน มันไม่ใช่แค่พาหนะแต่มันคือความสำเร็จขององค์การออกแบบ วิศวกรรมและความร่วมมือระดับนานาชาติ สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดจากทุกมุมที่เราได้เห็น คือความสมดุลระหว่างพลังและความงาม เครื่องบินลำนี้ไม่ได้แค่บิน แต่มันกำลังแสดงศักยภาพทุกมุมเผยให้เห็นความประณีตกลมกลืนและทรงพลังอย่างแท้จริง มันเตือนใจเราว่าการบินไม่ใช่แค่การเดินทางแต่คือปาฏิหาริย์ของมนุษย์ที่สามารถสร้างสิ่งอันยิ่งใหญ่ให้ล่องลอยเหนือพื้นโลกได้ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นทุกภาพที่เห็นทำให้เกิดความภาคภูมิใจในชาติอย่างลึกซึ้ง PIA มีประวัติศาสตร์อันยาวนานในวงการการบินโลก ตั้งแต่ยุคบุกเบิกจนถึงปัจจุบันที่ยังคงเชื่อมโยงผู้คนนับล้านทั่วโลก เครื่องบินลำนี้จึงไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของการบิน แต่มันคือสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ วัฒนธรรมและความฝันของผู้คน ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับเราในครั้งนี้ หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ และอยากเห็นภาพสวยงามของเครื่องบินและเนื้อหาน่าสนใจด้านการบินเพิ่มเติม อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเราแล้วพบกันใหม่ในเที่ยวบินหน้าขอให้ทุกการเดินทางของคุณเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและความฝันที่บินสูงขึ้นเรื่อยๆ